โอเคครับผมงั้นเรามาต่อกันในเกมที่2กันเลยนะครับมันว่า เกมนี้จะเป็นตีนะเนาะตีโหดอยู่พวกเนี้ย เกาะ6ทั้งเซตเลย ตีลาคนเพราะว่าเนี่ย โอ้ มาแจกเหรอวะ ขอบคุณมากเพื่อน โอ้โห เจอคนแจกเกาะ6ว่ะ เดี๋ยว โอเคขอบคุณมาก ตีนี้นี่ เดี๋ยวต้องตามละ ได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย วิ่งตามคนโหด แจกเกาะ6ในทีม โคตรดีเลย ตีไทยด้วยนะเนี่ย น่าจะเป็นตีลากคนในพวกเนี้ย ขอบคุณมาก ตีนี้นี่น่าจะเป็นมิตรได้นะ จากดูท่า ดักคนปะ น่าจะดักคนมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพิมพ์ไปบอกเขาก่อน ขอบคุณครับ โอเค ตีนี้เป็นตีไทยนะ ดูจากถุงซาแล้วก็อีกคนหนึ่ง ในเมื่อเจอตีล่าเราก็ต้องล่าตามตีเนาะ ตีนี้ถือว่าดีเลย แจกของแบบ เกินอ่ะ โอเคคน เราต้องสนเนาะ หน้าที่เราคือช่วยทีม ไหนแล้ววะ ปืนอัดเสียง อันตรายอยู่นะพวกเนี้ย ปืนมันยิงนิ่มไง ตีเราล่าคนละ เดี๋ยวตีล่าเราต้องล่าโว้ย ไหนวะ หอคอยปะอ๋อตรงนั้น หมดตีเลย โอ้โหเกินไปทีมเราอะ โอ้โห แจกเกาะ6เลยนะ โอเคได้ของละ สำหรับการยิงปืนระเบิด เราจะไม่แย่งของเพื่อนเนาะ เพราะว่าเพื่อนเราให้กล่องหกมาแล้ว ครั้งนี้ขอไปกับเพื่อนแล้วกัน ได้ของคนดี ยังไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะรู้จักเราหรือเปล่า น่าจะโปรโมทช่องเนาะ แบบอะไรนะ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามช่อง SY Gamer ด้วย อะไรเงี้ย ได้ปะวะ เดี๋ยวลองพิมพ์ไปแซะๆดูหน่อย ขอบคุณสำหรับ เกาะ เกาะ 6นะครับ ฝากติดตามช่อง SY GamerZ ด้วยนะครับ โอเค อุ้ยเดี๋ยว เพื่อนเราวิ่งไปตรงนู้นนี่หว่า เร็วเกินเพื่อนเรา อุตส่าห์กำลังยืนพิมพ์เลย ลงไม่นั่นกันเปล่าวะ ไม่รู้ เพื่อนเราเงียบเลยฮะ สงสัยไม่น่าจะอยากคุยกับเราอะ น่าจะล่าคนกันมั้งพวกเนี้ย ผมว่าน่าจะใช่นะ หรือว่าจบแล้วแอบไปหาพวกเขาดีวะ มีคนนั่งอ้อมไปฝั่งโน้นแล้วก็2คนตรงนี้ มันจะโอบปะ คือผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยไง ต้องขอโทษคนในทีมด้วยนะ เจอคนเหรอ โอเคเจอละ เป็นเพื่อนตรงไหนบ้างวะเนี่ย ผมมองไม่เห็น แป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อนเราล้ม เอาเบอร์3ล้ม ไม่มีสโมกด้วย โอเค ลงล่างได้อยู่ ยิงปืนระเบิดมาผ่านหัว เปล่าวะ หรือเพื่อนเรายิง น่าจะเพื่อนเรายิงเนาะ ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนั้น โดดปะ ไม่รู้ ขอให้โดนเถอะ โอเค ไม่โดน ประมาณนี้มั้ง ตื่นเกิน ขอนี้แล้วกัน โอเค โดนอยู่มั้ง โอ้โห เบอร์ไอ้นั่นล้ม เราช่วยไม่ได้นะ ยิงไปไหนของกูนะ ยิงไปไหนของกูนะ เบอร์4อุ้ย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  คมเกินแอนก็ อะไร จะวิ่งมาตรงนี้เหรอวะ เสียงระเบิด เอาดีมาตรงนี้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นครับพี่ชาย เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ต้องห่วงเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเปิดไมค์คุยหรือเปล่านะ วิ่งไปตรงนู้นตรงนึง เอาไงเพื่อน เราแค่ยิงล่อให้เพื่อนก็ได้นะ มันวิ่งกันบ้านแล้ว2ตัว ไปเลยเพื่อน ยิงล่ออยู่ <coughs> เสร็จละ หลังบ้าน1ตัว โอเคหมด ทีมเราเนี่ย โหดเกิน โหดสัตว์รัสเซียเลย ดูของด้วยเพื่อน กระสุนม่วง ด็อกแท็ก1อัน ผมขอทิ้งกระสุนในนี่เลย ขอด็อกแท็กนะเพื่อน ขอบคุณ ถึงจะไม่ให้ก็เถอะ ขอก่อน ขอก่อนแล้วพูดทีหลัง ข้างบนมีอะไรครับ ขอหน่อยครับ โอ้ กระสุนระเบิด กระสุนฟ้านี่ทิ้งเลยแล้วกัน ขอกระสุนระเบิดดองไว้เยอะๆพวกนี้ เอาไงดีวะ เอาดีป่ะปืนลูกซองอะ เอาก็ได้วะ ขอโทษนะเพื่อน โอเคปะ เหมือนว่าผมจะเจอไอ้นั่นนะ โอเคไปละ ตีล่าคนเว้ย เจอทีมดีละ แจกเกาะ6ด้วยดูดิ ของเต็มอะ ของอันเนี้ย อันนี้ อุ๊ย เดี๋ยว จะทิ้งทำไมเนี่ย ของแพงนะเนี่ย ตั้ง300,000อะ ทอง2อันกว่าจะซื้อได้ แล้วก็ของแต่งเกาะ อันนี้ศพคน กระสุนลูกซอง ทิ้งกระสุนระเบิดหน่อยแล้วกัน อันนี้ด้วย สโมกนี้เราต้องใส่เนาะ เดี๋ยวสโมก ไฟอันนึงแล้วกัน ขอสโมก2โอเค เอาไงต่อครับทีม อันนี้แมวแล้วกัน โหก็เจือด กระจายกระจายเลย ทีมล่าคนเนี้ย โหดเกินทีมเรา ไม่อยากจะคุยอะ คลิปนี้อุตส่าห์จะมาไอ้นั่นนะ โอ้เกิดตรงนั้นด้วย น่าไปทำไหม แต่ว่าไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปกับทีมเราก่อน ไปสวนแดงปะครั้งนี้ น่าจะใช่มั้ง ไม่รู้ บอทนี่ช่างมัน เราไม่สนใจอะ เมื่อทีมเราไปไหนเราก็ไปด้วย ทีมนี้เป็นทีมโหดเลย ถือว่าโหดอะ โหดแบบโหดอะ เราด้วยเพื่อน โอ้โห รอปะ โอเค รอด้วย ขอบคุณมาก ไป เดี๋ยวช่วย ผมกระตุกเลย ตอนนี้ผมตายผมก็ไม่เสียใจละ เจอเพื่อนแบบดีๆแบบเนี้ย แจกทั้งเกาะ6อะไรอะไร ทีมนี้ล่าบอส เฮ้ยล่าคนดิ ทีมว่าไงเราก็ว่าตามเนาะ ขอดื่มน้ำแป๊บนึงเพื่อน เดี๋ยวค่อยเจอกัน ผมมีลูกซองอยู่นะ เดี๋ยวเอาลูกซองไปยิงบอสเลย เพื่อนเรายิงปะ แล้วก็แมทกันคนละ4กล่อง โอเค แล้วเพื่อนผมได้อ่านบ้างปะ ไอทีผมเขียนบอกอะ ไม่รู้ฮะ โอเค ตาย ก็เอาสีกล่องตามที่เพื่อนบอกเนาะ บอทตก โอเค ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ มั้งนะ ผมขอเก็บไว้ในนี้เลยแล้วกัน ประหยัดช่องเก็บของด้วย โอเค ให้เพื่อนเอาเลยแล้วกัน เราขอไม่แย่งเพื่อนเนาะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะมีคนมาหรือเปล่าโซนนี้ แต่ว่ากล่องข้างนอกนี่ยังไม่ได้เปิดเลย อันตรายก็คือกล่องข้างในนี่แหละ ยิงสนั่นกันจริงพวกเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไร อ๋อ โดนพวกนี้ ตกใจหมด โอเค เติมกระสุนด้วย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ลงเลยแล้วกัน ออกมาเพื่อน โอเค ฟาร์มกล่องเลย ตามที่เพื่อนบอกเนาะ แบ่งกันคนละ4กล่อง แต่ที่จริงอะผมไม่ต้องเอาก็ได้นะ ที่จริงให้เพื่อนเอาหมดเลยก็ได้ เพราะผมได้กล่อง6จากเพื่อนละ เดี๋ยวได้พองผมจะแบ่งให้เพื่อนเนาะ ถ้าได้นะ โอเค อุ้ยเดี๋ยว บอลไล่ โอเค บอสกลับขึ้นไปละ ไม่รู้ว่าฟาร์มในบ้านนี่ปลอดภัยฟาร์มยังไงเนาะ ที่ผมฟาร์มนี่ไม่ค่อยปลอดภัยเลย โอเค เห็นปะ มาตั้ง2ตัว ก่อนไม่ได้ เจอกันเพื่อน เพื่อนเอาละ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อน ให้เพื่อนรอบอสให้ อุ๊ย ทำไมกระตุกวะ ให้เพื่อนเอาเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเปิดไอ้นี่ก่อน บอส2ตัว โอ้ กอซ่า เอาเป็นกอซ่าแล้วกันเนาะ ก่อซ่ากับไอ้นี่อะไรดีกว่ากันวะ ถ้าเพื่อนจะเอาอะ ผมขอก่อซ่า แล้วก็นี้เพื่อนแมวด้วย ยังไงดีวะ โอเคกระสุนอันนี้เราไม่น่าจะได้ใช้ละ กระสุนระเบิดนี่หนักจังเลย โอเคเก็บกระสุนเป็นระเบิดไปหน่อยก็ดี อุ้ยเดี๋ยวตัวนึงว่าไปไหนวะ กลับไปละ อะไร เพื่อนให้เราเหรอ ได้เลยวะ โอเค ได้แล้วเพื่อน ออกปะ หรือยังไง เดี๋ยวรอดูเพื่อนก่อน เบอร์3ยิงใครวะ น่าจะยิงบอทมั้งไม่รู้ ไปก็ได้นะ เอาแค่เกาะสีเราไปก็พอ ทำไมผมเห็นเพื่อนวิ่งนิ่งๆวะ แต่ดูจากแมปนี่เพื่อนลงไปนู่นแล้วนะ แต่ว่าเห็นตัวอยู่ตรงนี้ โอ้ลงไปละ ทำไมผมเห็นทุกคนอยู่ในนั่นกันหมดวะ ดูดิ ที่จริงคนเขาขึ้นในนั่นกันหมดแล้ว ไปเพื่อน ทีมนี้บอกเลยว่าดีเกิน มีการแบ่งของกันด้วยนะ ขนาดผมที่ไม่รู้จักพวกเขาอะสุ่มทีมมาก็ พวกเขายังแบ่งกอหกให้ผมเลย เดี๋ยวลืมไปว่าผมช่วยได้ โทษทีเพื่อน โอเค จอดแค่นี้ อุ้ยเดี๋ยวเจอคนเหรอ คนหรือบอทวะ ไม่รู้ แต่เพื่อนเราวิ่งผ่านไปแล้ว ที่จริงจะกลับเลยได้ก็ได้นะ เราได้ของเยอะแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทีมเรานี่จะกลับหรือเปล่า ต้องรอดู ยังไงครับทีม ล่าคนปะ โอเคตาย drop อะไรเอ่ย ไม่ drop อะไรเลย ผมโดนปืนระเบิดไปนัดหนึ่ง เจ็บเจ็บ ยังไงครับเพื่อน โอ้ก่อสี่ โอ้ของดีเลย ในวิชั่นด้วย แล้วก็ของอันนี้อันนึง ทิ้งไปเลยแล้วกันกระสุนเนี่ย หมวกเอาไงดีวะ ทิ้งนี่ไป เอาหมวกหนึ่งอัน ไม่เอาดีกว่า ช่างมันแล้วกัน กระสุนระเบิดไปแค่20นัด โอ้บอส เพื่อนเรามาเอาบอสตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันว่าตรงนี้เอาบอสยังไงเนาะ ทันบอสเนี่ย เพื่อนเรากระสุนม่วงเลยดิ เพราะว่าไม่น่าจะทันอ่ะ เกินไปเพื่อน เรายังไม่ได้ยิงสักนัดเลย แฟร์กันอีกแล้ว แล้วก็บอสตรงนี้นะที่ผมจะมาบัก เพื่อตรงนี้เนาะ คือบอสมันจะเกิดตรงนั้นไง แต่เราจะมาหลบตรงเนี้ย แล้วก็ ยิงล่อบอสขู่มาแล้วก็กระทาตีเลย ก็เหมือนเดิมอะ ตรงนี้คือบอสมันมาได้ไง แล้วก็ตีได้ด้วย ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปสอนในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ขอเป็นอีก ไม่มีอะไรจะได้ อยากได้เลย ดูของเราดิ โคตรแน่นอะตอนนี้ คือเราได้ของจากเพื่อนได้ไง เบอร์สาม เฮ้ย เบอร์สามไปไหนวะ อ๋อ ขอวิ่งออกแล้วกัน เดี๋ยวขอบคุณเขาก่อน ขอบคุณ มากครับ เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิดใครวะ ตกใจหมด เอ้าเดี๋ยว เบอร์3บอกยังไงวะ What the ไม่มีศพคนด้วย มีของด้วยนะ ขี้เกียจ โอเค มีการขอบคุณด้วย เดี๋ยวขอกลับไปดูของไอ้นี่ก่อน ที่เขาบอกว่าจะโลภมากจะลาภหายอ่ะ เดี๋ยวดูว่าจะหายหรือเปล่า กลับแล้ว เกมนี้คือดีเกินอ่ะ เดี๋ยวเรากลับกันเลยแล้วกัน ได้ของคนแน่นอ่ะ เดี๋ยวดูว่าจะได้เท่าไหร่เกมนี้ เจอทีมโคตรจะดี ไม่ใช่ว่าวิ่งกลับดูดีๆ นี่เจอคนดักยิงนะ ไม่เอานะ อย่ายิงผมเลย ได้กล่องหกมา เพื่อนให้มา การตานี้ได้600,000 เกาะ6กอซ่าแล้วก็ของ แต่ไม่ได้ทอง ก็ดีอยู่ตานี้ ของอย่างแน่นน่ะ บอกเลย ได้เกาะ6ด้วย แถมมีนี่ด้วยนะ แผ่นการรังสีอ่ะ ตอนนี้เกาะ6ผมมี น่าจะเป็นรวมกับเกาะนี้ก็น่าจะเป็น5เนาะ เดี๋ยวเก็บก่อน กอซ่านี่ก็เก็บเนาะ แถมมีไนท์วิชั่นมาด้วย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ต้องขอขอบคุณสำหรับทีมเมื่อกี้ด้วยนะครับ ที่แบ่งของมาเป็นเกาะ6เนาะ แล้วก็มีของแต่งเยอะเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ เจอกันครับผม